เสียงอีสานปีนี้ ขอพื้นที่เป็นที่หนึ่ง ก้นให้สุดขุดให้เถิง ความโบราณเพิ่นเว้าต้องมีเป้าให้แล่นสน ซุมื้อนี้พี่น้องซาจนจน คนรุ่นใหม่ไฟแฮง นักแสดงหญิงชายมากมายหลายล้น ฝ่ายกองหนุนหลังบ้าน ทุกแผนกทุกหน่วยงาน บ่ขี้คร้านบ่หาญเกียง พัฒนาต่อเนื่องหมอลำเรื่องต่อก่อนเดนอ บัดนี้ขอกล่าวย้อนถอนใส่ในสังคม คนนิยมยอมรับหมู่ฉันทุกวันนี้ บ่ต้องพากันลี้ LGBTQ สมรสเท่าเทียมแล้ว กะเทยฮ้องแซวแซว แตกสวดสวดเพิ่นอวดคู่ ไปใสไปเป็นหมู่ จากโปกเจี๊ยบโปกเฒ่า ซุ่มขาเมาเผากะเทย บ่สนคนเว้าเย้ย หาเตยบ่าวฟังลำ บ้านน้ำคำทรายมูล เพิ่นแต่งบุญบั้งไฟล้าน บ่าวพิธาว่าสิกลับเมือบ้าน จุดสงกรานต์บุญผ้าป่า แห่ผะเหวดเข้าบ้าน หาเงินล้าน โอ้ย นี่น้อง นับตั้งแต่พิธาออกจากบ้านเวลาผ่านกะหลายปี บ่ทันมีเวลาสิอวยหามารดาไทย มาทำงานหาเงินได้ ปีนี้ต้องกลับไปสิเซอร์ไพรส์ไถ่อีแม่ ป่านนี้คงเฒ่าแก่ แม่สิจื่อลูกได้บ่น้อไถ่แม่สมร พิธามาทำงานหาเงินอยู่ในกรุงเทพฯ จนตอนนี้ก็บ่ทันได้มีเวลา บ่ทันได้มีโอกาสกลับไปเยี่ยมไปยามอีแม่ ผู้เพิ่นถ่าอยู่เฮือนจักเทื่อ ป่านนี้จักสิเป็นจั่งใด ปีนี้ทำงานหาเงินใดว่าสิเมื่อบ้านไปยามอีเมไปเซอร์ไผ่เล่าสนอกแล้วคือสิดีใจคักอยู่ลูกชายสิเมื่อบ้านไอเมธีครับ
ว่าใดแล้วพี่ท่า
คือจังสี่ดอกอายผมนั่นว่าสิเมื่อบ้านไปยามอีเมสันเดบ้านผมอยู่ทางยโสธรพอดีพอดี ก็เลยว่าอยากส่วนอายไปเอาบุญบังไฟบ้านผมอายสิไปน้ำผมบ่ครับ
ปาดบอกเป็นตะมวนแท้
มวนได้แล้วอาย
ไปน้ำกันนี่ล่ะ
ไปอยู่แม่นบ่ครับ
ไปครับ
ดีขึ้นกันละอายอายไปน้ำผม ผมสิพาอายไปเอาบุญบังไฟ บุญบังไฟบ้านผมนั่นปีหนึ่งเพิ่นเอาบุญเทื่อหนึ่งม้วนคือหยังนี่ตัวอายแต่ว่าผมบ่ได้ส่วนแต่อายผู้เดียวเด้ผมนัดหมู่นัดพวกไว้ว่าสิมาบอกข่าวบอกข่าวนี่ล่ะตั้งว่าเสร็จสวยเพ่นง่ายแล้วบ่ให้เนี่ยตื่นแต่บ่ได้ให้เนี่ยตื่นจ้าเทียจักว่าไปอยู่ไส
ไปสมโอไปเร็วๆมันเอิ่นถาเขาอยู่อีพิท่านะสมโอ
ก็เอิดมาแน่อยู่ใส่กันเบิดแม่
ออกมาเด้อพระข้าเฮ็ดอีหยังอยู่ก็เหือ
เอเนจี กะจังว่าคนสวยคนงามมันจะจังซี่ละ
หนู จักสวยใสดอก
โอ้ยก็สวยนี่แหละสวยสำคัญ
ตี โอ้
Morning kiss <laughs> สวัสดีอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าเพื่อนสาว
สวัสดีเพื่อนสาว
ที่หากว่ามึงเอ้ยคนนี้อย่างมาหมานแต่เช้าแท้
มาอหย่างกูก็ได้40 บาทนึงนี่
หมานผู้บ่าวหันเด้ยืนพ่อโมรออยู่หันเด้
เอาโอ้ย มันบ่แม่นผู้บ่าว
ผู้ใดละสู
ไอ้ายเมธี
ฮะ
ไอ้ายเมธีได้นั่นมึงจื้อแล้วบ่ได้ดีสมโอ
ไอ้ไม่ที่
ไอ้ไม่ใช่ไอ้เกเถ่ามาจ้ะจ้ะ
โอ้ย
ฟาด
เราบ่ทันเฒ่า
เถ่าอยู่แต่ว่าอันพี่คะ
เอา
จ้า
ไปเฮ็ดอย่างมากกว่าค่ะขึ้นหนาเด็กขึ้นแท้
เอากะเฮ็ดตั้งแต่หัวอัน ยันหำนั่นล่ะ
ฮะ หำกะเฮ็ดกี่เดียวนี่พี่
เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะซุมื้อเนี่ย
มันแต่งได้อยู่
ฮะ
เบาๆของแต่ง
เบิ่งรูปว่าบ่ายเบิ่งในหำน่ะเนาะ
ว้าย
เอาให้กูบ่ายสักคนดอกเดียวนี้
อันนี้ก็ได้ อันนั้นเขาบอกให้เฮ็ดหยังกับไปเฮ็ดน้ำเขาเจ้าก็ได้
บอกง่ายง่ายด้วยไอ้ฮาเนี่ย อันพิธา
จ้า
อันกูมานี่กูว่าสิมาถามมึงว่าเมื่อคืนนี่มึงไล่บอกกูว่าสิพาเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวมึงสิพาไปเที่ยวทางไหนล่ะเพื่อน
เออ คือจังซี่ดอกสมโอ
จังไหนล่ะนาง
ฉันมีโปรเจกต์ไงสะเด้เดี๋ยวนี้
ไงปานไหนล่ะที่ว่าไงเนี่ย
เอา ไงก็เธออีกเด้โปรเจกต์ฉันน่ะ
ข้าสันกับแปลว่าไงยี่หลีสารสัน
<laughs> คือจังสี่สะดอก
จังไหนดอก
ฉันว่าสิเมื่อบ้านไปยามอีเม
โอ
บ้านฉันอยู่ทางยโสธรสันดี
้
ก็เลยถือโอกาสดีว่าอยากจะชวนหมู่ชวนพวกไปเอาบุญบังไฟบ้านฉันสิมีไผไปน้ำฉันบอ
เฮ้ยบนบังไฟสูงสิไปเยอะบอก
เออเดี๋ยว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 
ไปบ่เกากี้
ไปบ่สูไปบ่ไปบ่
เดี๋ยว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  เออไปฉันก็อยากไปด้วยอยู่แต่บุญบั้งไฟบ้านเธอไอยโสธรน่ะเขาจัดกันเดือนกุมภาพันธ์หรอ
ไปบ่สู
ว้าย
อุ้ยเขาจัดกันไวเนาะที่ขอนแก่นจัดกันตั้งเดือนหก
โอ้ย
โอ้ย
โคราชจัดกันเดือนไหนอะ
อีเวน มึงก็สมมุตินามตามท้องเรื่องไปกับเขาหน่อยสิ
กระเทย
เอียงก่อน
อ๋อสมมุติเหรอ
อีเวน
หาเมื่อย
มันกับปึกกับเลือนอีหลีเนาะกูบอกแล้วจะเรียนจบนะป.4หาอีหามึงมันปึกกว่าหมู
ไปบ่ไปบ่
เออไปไปไปแล้วโคราชเขาจัด
ไป
สูนี่
กันเดือนไหนนะสรุปอะ
เบิดนี่ล่ะหามึง
บุญ จัดเดือน6กูละ อันนี้เดือน3กูก็สิพายางไปฮอดเดือน6กูอีก3 เดือน
สู้กันไหนจะเป็นผีตะกัน
ว่าแต่บุญบังไฟน่ะมีหมอลำอยู่เป็นบอสู
ว้าย
เนาะ
อยากเบิ่งหมอลำ
แม่นอยากเต้นนะ
บ่ยากบ่ยาก
โอ้
แม่ฉันจ้างเสียงอีสานไม่นุ่งหน่อยอุไรพรไปตัวสมโอ
แมนบ่อีนี่เสียงอีสานมาตี
เอ
โอ้ยกูคือดีใจแท้กูว่าอันคณะเขาซาว่าเขาซาเขาลือว่าคณะนี้เล่นดี
อ
เมียนสมโอคิวทองพร้อมเมียมึง
ดี โอ้ยท้องคักท้องแน่เนาะมึง
พระเอกกะโล รอ
โอ้ย รอกันเลยซ้ำรอหลังพระเอกไม่จะกระเทยกูว่าน่ะ
เออ
ไป
เป็นแต่อีสุดแดงคนเดียวกระเทยน่ะนะ
โมเมน
เออ อันจะกระเทยกับตามมันถอมันรอกับสิโอตบโอตาน้ำเอาดอกมึง
เออ
เออ
เออมันไม่จะพูละรอ
บอก
เอาบ่เบาหลายยายห่างดอกกันปลาเฮ้าพี่ไปหาแจ้งเอาสิ่งเอาของมันสิสวย
เฝ้าไป
เฝ้าไปซะสู มันสิว่าท่านรถท่านล่า
ปลาเฮ้า
กูเฮียงจองเคียงไว้ตัวเขากีเฝ้าไปเฝ้าไป
เชียงผู้บ่ตาด
มาบัดนี้เกี่ยวเขาค่อยนางน้องไม่ลูกของทวินหา เขาลังเต็มในนา ก็บ่มีกัวยาน คอยตาหวานสิมาช่วยใจหนหวยจัง บ่อยู่ขาดแม่หนูคือจังบา มองดูฟ้าเป็นห่วงนา เรามองดาวไทยดาวสร้างคือดอกพี่ยืนเฮียงกัน เบิ่งโดดนซ้อมมันดังรูปฉัน เอ่ยนอนเฮียง นอน คำแล้วนกกาบินกาบรางที่ยังเกี่ยวข้าวอยู่หน้าคนเดียวแฟนเอ้ยจากไปทิ้งขาดทิ้งเกี่ยวหน้าเกี่ยวก็ยังไม่มีเอวบางโธ่เอ้ยแล้วใครจะมาก่อฟางที่คอยน้องมาตั้งตาจ้องทางตะวันลับลงพลายอย่างพี่เยละคำควรคนเดียว เลี้ยวหาน้องในตาแม่มองแนมเจ้าตาไปเย็นกันหน้าแสงเจ้าดังเอวดังคนยืนอยู่ตัวละไตห่มจำป่าเงาอุราเก็ดน้ำจนเสือเธอไปแล้วลืมคนค่อยอยู่ขาดพนังดังหมู่ตาตั้งหนังคอยคอยฉันคอยกินเหล้าเหงาใจเจ้าจากไปเหลือแต่ความผ่านเกี่ยวเข้าคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวันจะนั่งเนื้อลืมคำมันจากกันเหมือนตายทั้งเป็น เห็นคุณข้าพนอเจ้าหน้าลืมเจ้าเคยอยู่หรือมันมีเหมือนสู่ลืมสองปองทางคิดทอดแม่ดอกกระถินที่เคยดมกลิ่นอุ่นไอของนางเดือนกับกายเป็นปี แสนทวีคิดถึงเอวบางเกี่ยวข้าวคอยน้องนางต้นต่อฟางเขียวจนกรอบแดงหรือแกล้งให้พี่ตอมตรมนอนคืนใจคมเหมือนดังคนง้อยคงเยียวยาไปนานทรมานเมื่อรักลอยลอยไม่เห็นใจคนคอยกลุ่มไม่ถอยรักเอ้ยอยู่นะ ใจของเจ้าเขามีคนเขาเอามาขอบของอยู่อายเพราะท่านรับรู้ใจนั้นนึกไปเกี่ยวกับไว้เป้ามัดคนเดียวใจมันเกี่ยวกว่าน้ำหาดองสายตามองของเขาแต่ใจเฮามันหอนเบื่อเบื่อเกี่ยวบาดมือเลือดไหลอาบย้อยจะลอยกว่าอ่างดังเป็นมนโลกอาจคนละมนแล้วบ่ตายหักคนหลายหลาย นี่ละบอ